สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า วันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในหอคอยนะคะ ไม่มีอะไรมาก กดใจให้ด้วยนะคะ นี่เราก็เตรียมอาหารไว้เต็มเลย เดี๋ยวเราจะจะรอนะคะ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยเลย ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำอะไร เราอยู่บนหอคอยนะคะ คือกลัวกวางนิดนึงนะคะ แต่มันน่าจะไม่สปอน เราเออเอ้ยนั่นไงหมาหมาหมาทุกคนช่วยเราด้วย ทุกคนหมาหมาอึตีตีเออเกือบไม่รอดทุกคนดูเลือดขีดแดงเลย โอ้ my gosh เราดึงไปต้องหันหน้าไปทางนี้นะคะ ทุกคนดูเลือดเราสิ โอ้ my god อืมใช้เบนเนตไป เฮ้ยไม่ใช่ดิทุกคนเรากินเค้กนะคะ ตอนนี้ไม่มีเบนเนตนะ เพื่อนแบบ โอ้โห หาเหล็กแอบตายคือเอามาวางเป็นชั้นวางของแล้ววางเลยมากเลยค่ะ เราปลูกแปลงผักไว้ข้างล่างนะคะ แปลงผักสามารถปลูกที่ไหนก็ได้ ในนรกก็ปลูกได้นะคะ มา โอ้ my god มาก ตอนนี้เรา เอ เอฟ เค นะคะ มีแม่ใช้ค่ะ ทุกคนขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกับทุกคนแบบนี้เลย นี่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่าแล้วก็ไปอีกแล้ว โอเคค่ะ มาเช้าอันสดใสแล้วก็จะไปเก็บผักกันนะคะ ที่เรา อ้าว ผักยังไม่ขึ้น คลิปเลยค่ะ โอ้ ตอนนั้นเราเห็นฐานตรงนี้นะคะ แต่มันหายไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะทุกคน โอ้ my god วันนี้ญาติมาบุกนะคะ ลัทธินั่นเอง แล้วก็จะไปเก็บพวก เบอร์รงเบอร์รี่นะคะ แต่กลัวฟ้าผ่ามากเลย กลัวฟ้าผ่ามากเลยแล้วทีเนี้ย เอ้ยนั่นไง พูดปุ๊บผ่าปั๊บ โอ้ my god เลยทุกคน เราอัดเสียงไปแล้วนะ คือดีมากๆเลยค่ะ ก็จะคลิปตอนนี้นะคะก็ ฝึกทำเรื่อยๆค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าอยากให้เล่นอะไรก็อ้าวตาย บอกแล้วทุกคนฟ้าผ่ามันแรง โอ้ยหงุดหงิด อาจตายอย่างอนาถนะคะ เสียชีวิตอย่างอนาถ ก็ทุกคนดูดิ ไม่นะไม่นะ โอ้ยอุตส่าห์เก็บไปรีตั้งนานเนี่ย ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเรามานะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามหนึ่งคนดีใจมาก ถ้าผู้ติดตามครบสิบคนเราจะมาแจกชื่อนะคะ ตอนนี้เราเล่นได้สองร้อยหกสิบสามวันมีคัสเอเลี่ยนแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะคะ ไปแล้วนะ จะไปจริงๆแล้วเราเล่นเราเล่นนะ จะฝากเออ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่กดแล้ว คือเพชรเหลือสิบเจ็ดเพราะว่าซื้อคาร์ดเอเลี่ยนไปหมดแล้วอ้าวเพื่อนกระโดดข้ามหัวเฉยเลย ช่วงนี้เออ แบบเสียงแบบโอ้ยโอ้ยละกำแพง อันนี้นะคะเราคลิปหน้านะคะ เราก็จะมาเล่นอะไร ก็ต้อง มารับชมรับฟังต่อนะคะ ทุกคนอยากให้เราเอาชีวิตรอดอะไรหรือว่าเล่นเกมอะไรบอกเราได้นะคะ เล่นแมปอะไรบอกได้เลยนี่แล้วก็มาอยู่หลัง